ลิขิตรักทราช EP ที่ 22 ในหุบเขาหมื่นหมอกท่ามกลางอากาศที่หนาวเย็นและลมหายใจที่เป็นไอขาวซูเหยียนนั่งขัดสมาธิอยู่กลางลานศิลากลมที่มีเส้นลวดลายพลังมิติไหลวนอยู่รอบตัว ข้างกายนางคืออวินซีที่ยืนเงียบราวกับเป็นเพียงเงาในสายหมอก เสียงของเขาดังขึ้นช้าๆ เจ้ามาถึงขอบเขตของขั้นที่ 6ก่อเกลียวมิติแล้ว หากทะลวงผ่านเจ้าจะสามารถเปิดช่องแยกระหว่างมิติได้ในระยะสั้น ข้าจะสามารถเปิดประตูมิติเองได้ ซูเหยียนลืมตาดวงตาสีม่วงของนางเปล่งประกายเจิดจ้า ไม่ใช่แค่เปิดได้ หากเจ้าควบคุมเกลียวพลังได้สมบูรณ์ เจ้าสามารถชะลอพลังของศัตรูหรือแม้แต่สลายเวลารอบตนในเสี้ยววินาที ระบบพลังของจิตมิตรพื้นฐาน ขั้นที่ 1 รับรู้จิต ขั้นที่ 2 จิตสัมผัส ขั้นที่ 3 พับมิติ ขั้นที่ 4 สัมผัสล่วงหน้า ขั้นที่ 5 เห็นอนาคตระยะสั้น 7 วินาที ขั้นที่ 6 เกลียวมิติ ขั้นที่ 7 ประตูห้วงกาล ขั้นที่ 8 ดวงตาแห่งเวลา สมบูรณ์ ปัจจุบันซูเหยียนอยู่ปลายขอบเขตขั้นที่ 5 กำลังจะเลื่อนสู่ขั้นที่ 6 บทฝึกมิติการควบแน่นจิตกลางวังวน กลางลานศิลาลวดลายมิติบรรพกาลเริ่มเรืองแสงเมื่อพลังของซูเหยียนสอดประสานกับแกนกลางของลาน อวินซีวาดมือนิ้วของเขาระบายเส้นพลังออกเป็นเกลียวที่วนรอบร่างนาง ปล่อยจิตลงให้ลึกให้พลังมิติกลืนเจ้าเจ้าไม่ควรควบคุมมัน แต่เป็นส่วนหนึ่งกับมัน เสียงของอวินซีกลายเป็นเพียงเสียงสะท้อนซูเหยียนเข้าสู่ภาวะนิ่งสนิทในกาลเวลา